ผมตกนั่งร้าน
ตัวนี้เหรอ
เออตัวแค่นี้
ไซส์อุ่นเครื่องครับ
มีตัวนี้มีสิบห้าขึ้น
ออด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  อันนี้ปลาของชอระครับตัวนี้ชอระ
โซล่าสามส่อน ใครมามิ้นว่าไอ้ ช่างบอยสามส่อนไม่ไม่ลงเลยครับ โอ้ช่างบอยเขา
ไม่มีใครมาเม้นหรอกแหม
มันไม่ทำไม่มีเดี๋ยวเขาไปดู ไอ้ไม่ไอ้นุก็ไอ้โอ้โห
นี่ของชอละ
โอ้โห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 ตาย อะไร
เป่าดิเปื้อนของไง
อืม
ไว้ในช่องเดียวกันที่
เอากลับมาอีก
มันเปื้อนไปที่ มันเปื้อนปืนด้วย
โอ้ ไอไอตอนเอาไอไอตอนเข้าไปเนี่ยเข้าง่ายนะตอนเอากลับเนี่ย
ตอนออกเนี่ยอ่า
เนี่ยติดกระโดง
มันอยู่ที่เดียวเวลาคนนั่งอีกอะไรอีก
ไอที่ของตะละหลุดไปก็หลุดหลุดเนี้ย หลุดนี้เลย
เหรอ
ที่หลุด เนี่ย
ตัวนะครับของออุ้ม เฮ้ยพี่น้องเชือกออกก็ได้เออเอาออกก็ได้ ไอเอามือลูบเอาลูบลูบลูบทางฝั่งนี้หน่อยดิ เอาที่ โอ้ยยอ
ตัวนี้โอ้โหยือหัวดูหัวมันนะ รวมๆแล้ววันนี้ก็น่าจะเกือบแปดสิบโลฮะ
เจ็ดสิบบวกแน่
เจ็ดสิบบวกแน่นอนตัวนี้ร้อยสี่สิบเนี่ย
อย่าทะเลาะกันนะ
ไป
เฮ้ยให้ให้ให้มันอยู่กลางกันได้ไหม หรือมันจะไหล เวลาเรือวิ่งมันจะแข็ง แข็ง
จะไหลมาดิ ไหลไหลตกมาเหมือนเดิม
จะไปสางหางสั้นมูทูวะ
นอกนอกจะเอาตัวใหญ่ลงไปแล้วเอาตัวนั้น
หางสั้นมูทูเลย
นี่นะฮะวันนี้อ่า
เก็บ
ยิงไปผมยิงไปสามที ได้หนึ่งหลุดหนึ่งไม่โดนหนึ่ง ในของเอาอุ้มครับน่าจะมีสี่สิบ ยังไงก็มีสามสามสิบขึ้นเอาง่ายๆถ้าพูดแบบต่ำๆก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอถอดตมก่อน
ครับผม
โอเค
วันนี้ก็ปลาเล็กไม่ได้ครับปลาเล็กผมได้ปลานิลสองปลาช่อนหนึ่ง แล้วก็บิ๊กหวายหนึ่งวันนี้ปลานิลไม่เข้าลมแรงช่วงเช้า ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า
ปลาช่อนปลานิลผมขอไปให้เพื่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ห้ามใช้ลูกไอ้ที่เงี้ยสั้นๆอีกนะ
อ่า โอ้เดี๋ยวก็เปลี่ยนก็งัดขึ้นแล้วงัดได้
นะ
งัดขึ้น
หมออะไร
นี่ไง หัวน้อย เดี๋ยวปักที่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวปักที่ท่า
เดี๋ยวผมปักไว้ไอ้ใส่เรือพิเชษ
อย่างงั้นเดี๋ยว พี่เอาไว้เดินเรือผมนะ
ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม